การเมืองของสหรัฐอเมริกาก็อาจจะถูกมองได้เลยนะคะว่าโควิด-19 เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญค่ะที่อาจจะส่งผลทำให้โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2นะคะทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะจะเห็นได้ว่าผลโพลของแต่ละสำนักตอนนั้นเนี่ยนะคะการแข่งขันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิด-19 แล้วก็ยังไม่มีการประท้วง BlackLivesmatter นะคะ ทั้งคู่เนี่ยสูสีกันมากพอสมควรค่ะ แต่ว่าผ่านไปประมาณสัก 3-4 เดือนมาดูตอนนี้นะคะ ตอนที่มีโควิด-19 แล้วก็มีการประท้วง BlackLivesmatter แล้วเนี่ย ปรากฏว่านะคะหลายๆโพลเนี่ยทำคะแนนออกมาค่ะ โจไบเดนชนะทรัมป์ขาดลอยเลยนะคะ อย่างเช่นโพลของ New York Times ค่ะ ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยว่าอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมีคะแนนนำห่างโดนัลด์ทรัมป์ถึง 14 จุด ขณะที่รอยเตอร์เองนะคะก็พบว่าคะแนนนิยมของทรัมป์เรื่องการรับมือโควิด-19 ตกต่ำที่สุดเป็นสถิติใหม่ค่ะ ไบเดนได้รับคะแนนสนับสนุนถึง 50% ในขณะที่ทรัมป์ได้รับคะแนนสนับสนุนนะคะอยู่ที่ 36% ด้วยกันค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีผลโพลออกมาจาก New York Times นะคะ น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เขาไปดูตัวเลขของคนที่เคยโหวตให้ทรัมป์นะคะ เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็คือปี 2016 ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในฝั่งของ Swing State นะคะ หรือว่าส่วนของ Battleground State ค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะคะว่าจำนวนคนที่ยังคงโหวตให้ทรัมป์ต่อไปเนี่ยก็ถือว่ามีมากถึง 86% แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ครั้งนี้ตั้งใจไว้เลยนะคะว่าจะไม่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อีกแล้วค่ะ มีถึง 16% ด้วยกันนะคะซึ่งปัญหาหลักๆของทรัมป์ที่หลายคนไม่พอใจก็คือเรื่องของการรับมือโควิด-19 แล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆที่ออกมาด้วยค่ะ ท่าทีบุคลิกภาพต่างๆที่กลุ่มคนที่เคยสนับสนุนเนี่ยมองว่าเขาทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้นำสหรัฐซะเลยนะคะ หากไปดูในรายละเอียดนะคะ จะเห็นว่ากลุ่มของ 14% เนี่ยที่ครั้งนี้เขาตั้งใจนะคะว่าจะไม่สนับสนุนทรัมป์อีกแล้วค่ะ 6% มองว่านะคะครั้งนี้เนี่ยจะไม่สนับสนุนทรัมป์อีกแล้ว แต่ก็อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนใจได้ ในขณะที่ 2% ค่ะมองว่าจะไม่โหวตอีกแล้ว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าครั้งนี้โหวตทรัมป์อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ 6% ที่เหลือค่ะมองว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ครั้งนี้พวกเขาก็จะไม่โหวตให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าในส่วนของ Battleground State หรือว่า Swing State เนี่ยถือว่าเป็นรัฐที่มีคะแนนเสียงแกว่งไปแกว่งมานะคะ หรือเรียกกันว่ารัฐสนามรบนะคะผลคะแนนจากรัฐเหล่านี้เนี่ยอาจจะชี้ได้เลยค่ะว่าสุดท้ายใครจะคว้าชัยชนะไป ก็เรียกได้ว่าเป็นมลรัฐที่ชี้ชะตาผู้ลงสมัครเลือกตั้งเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าไปดูในเหตุผลค่ะสำหรับกลุ่มคน 14% นี้นะคะ ว่าทำไมครั้งนี้เขาถึงไม่ตัดสินใจที่จะลงคะแนนให้กับโดนัลด์ทรัมป์แล้วอย่างชัดเจนค่ะ ในรายละเอียดเนี่ยจะบอกได้เลยนะคะว่าส่วนใหญ่เขามองว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนกันเป็นโจไบเดนมารับตำแหน่งแทนเนี่ยโจไบเดนน่าจะรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 ได้มากกว่า รวมทั้งเรื่องของเสถียรภาพทางการต่างประเทศต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่าค่ะ บอกด้วยนะคะว่าประสบการณ์ในอดีตของไบเดนในยุคของโอบามาเนี่ยน่าจะช่วยทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีได้มากกว่าโดนัลด์ทรัมป์รวมทั้งเรื่องของ healthcare ก็น่าจะทำได้ดีกว่า ชนวนการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ถ้าหากว่าเป็นโจไบเดนก็น่าจะรับมือได้ดีกว่าโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันค่ะ ก็เป็นหลาย ๆ สาเหตุนะคะที่ออกมารวมทั้งเรื่องของกลุ่มผู้อพยพด้วยค่ะ ที่ทางคนที่เขาบอกว่าครั้งนี้จะไม่โหวตให้ทรัมป์แล้วก็มองว่าถ้าเป็นโจไบเดนเนี่ยน่าจะรับมือกับกลุ่มผู้อพยพได้ดีกว่าทรัมป์แล้วก็มีท่าทีที่ดีกว่านี้ไม่ใช่แข็งก้าวแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะทาง New York Times เนี่ยเขาไปถามต่อนะคะว่าจริง ๆ แล้วสาเหตุที่ไม่เลือกทรัมป์เนี่ยเป็นเพราะว่านโยบายของทรัมป์หรือเปล่า ซึ่งกลุ่มผู้ที่ตอบโพลเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าจริง ๆ ไม่ได้เป็นเรื่องของนโยบายเป็นหลักนะ เพราะว่านโยบายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรองซะด้วยซ้ำประเด็นหลักที่พวกเขาไม่อยากจะเลือกโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้ว เป็นเพราะว่าบุคลิกของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ ซึ่งหนึ่งในคนที่ออกมาตอบแบบสอบถามนะคะ ก็คือโรเบิร์ตแคปลินค่ะอายุ 57 ปี เขาบอกว่าที่เลือกทรัมป์ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้จริงๆ เพราะชอบทรัมป์นะ แต่เป็นเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายโอบามาแคร์แล้วก็ไม่เชื่อใจนางคลินตันค่ะ ก็เลยเลือกทรัมป์แต่พอเลือกมาแล้วเนี่ยก็พบว่าครั้งนี้ผิดหวังอย่างมากเลยที่ในอดีตเคยตัดสินใจแบบนั้นนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมบุคลิกต่างๆของทรัมป์เนี่ยเป็นเหมือนกับเด็กอมมือเลย พออะไรไม่ได้อย่างใจเนี่ยก็จะออกมาตอบโต้สำหรับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าวันๆก็เอาแต่ทวีตข้อความต่างๆ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือเอาซะเลยค่ะ บางคนก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าครั้งที่แล้วที่เลือกทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าชอบทรัมป์นะ แต่เป็นเพราะว่าคู่แข่งของทรัมป์ในการเลือกตั้งปี 2016 เนี่ยเป็นคลินตันเขาก็เลยไม่มีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจนะคะ ก็เลยเหมือนกับถูกบังคับไกลๆค่ะว่าต้องยอมไปลงคะแนนเสียงให้กับโดนัลด์ทรัมป์แทนนะคะ ทีนี้ครั้งนี้ค่ะก็เลยไปถามต่อว่าแล้วอะไรที่ทำให้เปลี่ยนใจ ไม่เลือกโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ นอกเหนือจากบุคลิกของทรัมป์แล้วเนี่ยค่ะโควิด-19 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ผู้คนเนี่ยเป็นตัวแปรในการตัดสินใจสำคัญเลยนะคะ เขาบอกว่าก็จำนวนคนเสียชีวิตถึง 130,000 คนในสหรัฐอเมริกาไงที่ทำให้ครั้งนี้เนี่ยเขาตัดสินใจไม่เลือกโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะ เพราะอย่างที่เห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์เองก็ไม่ได้รับมือได้ดีมากพอสมควรนะคะสำหรับการติดเชื้อโควิด-19 ในช่วงนี้ค่ะ แต่ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาก็มองว่าอ้าวถ้าจะให้ไปเลือกโจ ไบเดนโจ ไบเดนก็มีปัญหาเรื่องของอายุเหมือนกันที่อายุ 70 กว่าแล้วค่อนข้างจะมากเลยนะคะ อันนี้ถือว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของไบเดนเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วนะคะ เรื่องของที่เขาจะไปเลือกคุณลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธนะคะมาเป็น running mate เพราะว่าคุณลัดดาเองเนี่ยถือว่ามีภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็ถือว่ายังอายุน้อยอยู่ในสนามการเมืองนะคะ เธออายุแค่ 52 ปีเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าโจ ไบเดนไปเลือกคุณลัดดามาเป็น running mate เนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์เขาดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะไปจับฐานเสียงของกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะทรัมป์ก็ยังถือว่ามีเวลาที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองอีก 4 เดือนด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้ากลับไปดูการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยโพลหลายสำนักค่ะออกมาบอกเลยนะคะว่าทรัมป์เนี่ยมีคะแนนตามหลังฮิลลารีคลินตันแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่เราทราบก็คือทรัมป์ก็ยังชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่ดีค่ะ เห็นได้ชัดนะคะว่าหลังจากมีการรับมือโควิด-19 ที่ทรัมป์ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยสูงที่สุดในโลก ทรัมป์รู้ดีค่ะว่าตรงนี้คือจุดอ่อนของเขาที่ผ่านมานะคะ เขาก็พยายามที่จะเรียกคะแนนความเชื่อมั่นต่างๆ กลับมานะคะ อย่างเช่นวันชาติสหรัฐที่ผ่านมาค่ะ เขาไปปราศัยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐก็ถือว่าทำการรับมือได้ดีกว่าประเทศอื่นๆที่เคยทำเอาไว้ในประวัติศาสตร์ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยถูกเล่นงานจากไข้หวัดที่รุนแรง ซึ่งก็มีที่มาจากประเทศจีนนั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยถือว่าสหรัฐอเมริกาใกล้จะเข้าสู่การต่อสู้เพื่อผ่านวิกฤตในครั้งนี้ อีกไม่นานหลังจากนี้พอโควิด-19 เรารับมือได้ สหรัฐก็จะกลับมามีการจ้างงานที่สูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะกลับมายิ่งใหญ่กว่าที่เคยยิ่งใหญ่มาก่อนหน้านี้ซะอีกนะคะ รวมทั้งมีการตอบคำถามสังคมโลกค่ะว่าทำไมทรัมป์ถึงรับมือโควิด-19 ได้แย่ขนาดนี้ แล้วก็มีจำนวนของผู้ติดเชื้อสหรัฐเนี่ยมากถึงสูงที่สุดในโลกขณะนี้นะคะ ทรัมป์ตอบเรื่องนี้กับสังคมโลกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาตรวจมากต่างหากก็เลยเจอมาก ไม่ได้เหมือนกับบางประเทศที่ตรวจน้อย แล้วก็มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อน้อย สุดท้ายก็ไปลงข่าวภาคค่ำเป็น fake news ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อหรือว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนน้อยนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ออกมาตอบนะคะ ทีนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอีกนัยหนึ่งเนี่ยทรัมป์ก็อาจจะทำใจไว้แล้วนะคะว่าการเลือกตั้งปลายปีนี้ 3 พฤศจิกายน เขาเองก็อาจจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่ 2 เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีสื่อต่างประเทศค่ะของกรุงวอชิงตันนะคะ ไปสัมภาษณ์ทรัมป์ถามว่าจะทำยังไงดีถ้าหากว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นประธานาธิบดีในสมัยถัดไป เขาก็ตอบนะคะเป็นนัยๆว่าถ้าหากว่าครั้งนี้ไม่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นแทนเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ